สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายนัสคือเก่าครับ พาชมบรรยากาศสวนผัก ป๊าด บ่ได้พ้อกันโดนคักครับผม ยากไฮ่ยากนาครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหัวกะแล้วครับผม ก็ไปยามพี่น้องซ้านะครับ ป๊าด บ่เกือบเดือนแล้วบ่ บ่แม่นไป บ่ได้หนีไปไสแล้วครับ ไปเฮ็ดนาครับผม เกี่ยวข้าวหัวกะแล้วครับผม ปีนี้ลางคนก็สิว่านาหลายบ่ บ่หลายครับผม นาบ่หลาย แต่ว่ายอมรับเลยว่าปีนี้เฮ็ดยากคักครับผม ฝนตกฮำครับ มันก็เลยช้ายืดเวลาไปนะครับ ฝนจั่งใดมาตกฮำคนช่วงไอ้เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วล่ะครับ ฝนตกฮำบัดนี้ โอ้ย ได้ไปจมฟอนข้าวอยู่งานนาครับผม น้ำเพียงเคิ่งแข้งครับผม โอ้ย เฮ็ดยากคักครับ หัวก็แล้วครับ หัวก็ได้มีเวลาว่างนี่แหละครับ หว่างมื้อวานนี่แหละนะครับ ได้ไปเยี่ยมไปยามพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็เขียนจดหมายไว้คือเก่าแหละครับ เขียนจดหมายไว้ ผมก็สิกลับไปเยี่ยมไปยามคือเก่านะครับผม แต่ว่ารอบนี้อาจสิไปเร็วแหน่นะครับ เพราะว่าแล้วไฮ่แล้วนาแล้ว เมื่อกี้ช่วงหั้นนี้ยอมรับเลย โดนคักครับผม โดนแฮงนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปพร้อม ยากแฮงนะครับ บาดนี้ว่างแล้วนะครับ เนี่ย ก็เลยมาคลิปแรกเลยครับนี่ ของเดือนธันวานะครับ อัปเดตสวนผักให้พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ ตั้งแต่เดิมผมก็เคยถ่ายมาแล้วแหละ ตั้งแต่ผักพวกนี้ยังบ่ทันได้ใหญ่นะครับนี่ เนี่ย นั่นนี่ใหญ่จนกินไปได้หลายรอบแล้วครับ เบิ่ง เป็นนึ่งใส่ปลานะครับ คลิปนั้นผมรู้สึกว่าผมจำได้ว่า มันยังบ่ทันได้ใหญ่นะครับ กำลังเกิด นี่พวกเป็นผักกาดดอกนะครับ อันนี้เบิ่งเนาะ หมดไปแล้วครับชุดหนึ่งนี่ เสียมาอีกชุดหนึ่งนะครับนี่ นี่แหละครับ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆ พอฝนหมดก็เริ่มกลับมาหนาวอีกแล้วนะครับ ฝนหมด อันนี้ก็หมดไปแล้วชุดหนึ่ง เนี่ย เบิ่งครับนี่ นี่ก็ปลูกใหม่เด้นี่ พอฝนหมดก็เริ่มกลับมาหนาวอีกคือเก่าแล้วครับนี่ นี่ผักหอมก็เกิดแล้ว รู้สึกว่าคลิปก่อนที่ผมถ่ายลงมันบ่ทันใหญ่นะครับพวกนี้ นี่ผักอีตู่นะครับ ผักบุ้งจนหมดครับผม เบิ่งผักบุ้ง ผักบุ้งกับอิหยังก็ ผักอิหยังเนาะ จำบ่ได้แล้วบัดทีนี้ นี่โหระพา โหระพาก็เพิ่งเปิดกัน แต่ว่าอันปักใหม่ครับนี่ ไอ้บักพริกซุมนี้บ่ทันใหญ่ดอก ตั้งแต่คลิปก่อนก็คือกันน่ะ นี่ เบิ่งสลัดก็หมดแล้วครับ สลัดเบิ่ง <laughs> ค่ายากหน้า ฝั่งนี้นี่ พาเบิ่งฝั่งนี้ครับ อันนี้เป็นกะหล่ำนะครับนี่ เป็นกะหล่ำนะครับ แต่ว่าหญ้ารู้สึกว่าสิงามกว่าอันผักละนะครับ ส่วนนี้เป็นกะหล่ำหมดเลยครับนี่ นี่นะครับ เป็นกะหล่ำ มีเฮ็ดไว้ไล่นกครับ <laughs> นะครับ แต่ว่านี่ผักงามกว่า โอ้ย บ่แม่น หญ้างามกว่าผักนะครับ อันนี้ผมก่นมื้อเช้านี่นะครับนี่ ก่นไว้ น่าสิเอาผักมาแปะอีกนะครับ ก่นใหม่ โอ้ย เพิ่งมีเวลาว่างอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยากคักยากนะ หน้าปีนี้ บักเขือ เฮาก็เป็นเบี้ย <laughs> ตะไคร้ เบิ่งตะไคร้ครับ ตะไคร้คลิปก่อนผมก็บอกไปว่ามีสี่ต้นนะ สี่ห้า ห้า เออ ห้ากอ บ่ใหญ่ครับ รู้สึกว่าสิเกือบเดือนแล้ว เป็นเดือนแล้ว ยังส่ำเก่าครับผม มันน่าสิเป็นนำดินนำ หม่องนี้ มันน่าสิเป็นนำดินนำ นี่ เบี้ยบักพริกอยู่ครับ เบี้ยบักพริก โอ้ ต้นสมุนไพร คือเป็นจั่งซี้วะ กำลังงาม แต่ว่าเอาไปใส่ต้มไก่ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วล่ะนะครับ แซ่บเป็นตาหน่าย <laughs> เพิ่นว่าเคี่ยๆ เบิ่งครับ กำลังงามเลย ฟังปุ่นหนทางเพิ่นนั่น รถไถเพิ่นสิไปไถอันปลูกหญ้าให้ เบิ่งครับนี่ เคี่ยๆ นี่ก็เป็นเบี้ย เบี้ยเคี่ยๆ กันนะครับนี่ กะว่าเกิดมาหมดนี่คือบ่ต้องซื้อนะครับ <laughs> เฮ้ย ลมวีวีเหรอครับพี่น้องเอ้ย หมดฝนแล้วก็หนาว ผมนึกว่าสิบ่มีหน้าหนาว บ่แม่น ผมว่าสิบ่หนาวซ้ำตั๊วปีนี้ ฝนดีหลาย อันนี้สิขุดหลุมไว้มื้อเช้านี่นะครับนี่ ขุดแล้วผมก็มาถ่ายคลิปนี่แหละนะครับ สิปลูกพริกอีกครับผม ปลูกลงไป ให้มันบ่ได้ซื้อ ให้มันได้ขายพร้อมพุ้น <laughs> นะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะเกิดหรือบ่เกิด เพราะว่าดินแก่นแฮงๆ นะครับ ผมก่นไว้แล้วก็ผมก็เอาน้ำเทไว้ในหลุม มันลงลึกกว่านี้บ่ได้ครับ มันแก่น ผมเลยเอาน้ำเทไว้ เทไว้ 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 มันยามนั้นก็สิเอาเสียมมาขุด ขุด ขุดอีก ลงอีกจักหน่อยนะครับ มึง อันนี้ก็หมดแล้ว ยังแต่หญ้า นี่ผักนี่ งามแฮงครับนี่ ผักหยัง ผักแป้นบ่ บ้านเฮาเอิ้น แต่ว่าภาษากลางบ่ฮู้ว่าผักหยังเด้อบัดนี้ คั้นส้มครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเอาไปคั้นส้มเด้อครับ ทางนี้บ่มีเวลาเฮ็ดละนะครับ งามๆ มีสองถัง นี่ครับ สูกใส่กระถางนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเอาไปคั้นส้มนะครับ ตะเว็นขึ้นสูงแล้วล่ะ โอ้ย ทางพุ้นนั่น เป็นต้นนั่นกระท่อมผมปลูกไว้ตั้งแต่พุ้นน่ะ สงกรานต์พุ้น เห็นบ่ เนี่ย สงกรานต์พุ้น หดน้ำก็บ่ใหญ่ครับผม มันน่าสิเป็นนำดินนะครับ ผมว่า โอ้ พุ้นน่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ติดหลังบ้าน อันนี้ผม ผักหยังน้อนี่ หรือว่าเป็นคะน้าบ่ครับนี่ ฮะ มันคะน้าบ่ กำลังงามแล้วครับนี่ น่าสิแม่นคะน้าหรือเปล่านะ ผมก็บ่แน่ใจนะครับ นี่กะเพรา กะเพรามีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สามต้นนะครับ กินอยู่หมดปีครับผม โอ้ย หดน้ำกินอยู่หมดปีกะเพรา โอ้ย ชึบ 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 อันนี้เพิ่นว่าสิเอาผักกาดมาปก มาแปะว่าซั่น จักสิเอาผักกาดหยังเด้อมาแปะ ไว้กินปีใหม่พอดีละ อีกอยู่ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ ก็ปีใหม่นะครับ ภาพอาจจะสั่นๆ แหน่เลยครับผม บ่ได้เอาไม้กันสั่นลงมาจากเฮือนนะครับ ก่อนอันนี้แล้วก็จัดการเลย จับโทรศัพท์ได้ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยครับ ผมบ่ได้ขึ้นไปเอาไม้กันสั่นลงมานะครับ ครับ ก็สิสั่นๆ จักหน่อย เอาเพียงนะครับผม กะฮักแพงกันคือเก่าล่ะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันอยู่ เป็นกำลังใจกันไปโดนๆ คือเก่าล่ะครับผม ไปเยี่ยมเป็นยามกันคือเก่าล่ะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็สิไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สำคัญก็เขียนจดหมายน้อยไว้ใต้คลิปคือเก่าแล้วครับ ผมก็กลับไปเยี่ยมกลับไปยาม เป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คนนะครับ เป็นกำลังใจให้ไปโดนๆคือเก่าแล้วครับ เขียนจดหมายน้อยไว้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะเอาไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ